ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี
ธรรมสวัสดีค่ะแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน รายการวันนี้คือ พุทธธรรมพุทธทาสนะคะ แล้วก็เมื่อคราวที่แล้วเราได้พูดกันถึงเรื่องว่าพุทธธรรมคืออะไรพุทธทาสคืออะไร แล้วก็เราจะนำพุทธธรรมเนี่ยมานำชีวิตได้อย่างไร และในตอนท้ายก็ได้พูดถึงว่า ถ้าเราต้องการที่จะนำพุทธธรรมมานำชีวิตก่อนอื่นเราก็ควรจะรู้ว่าชีวิตคืออะไร และเราก็ได้พูดกันบ้างแล้วว่าชีวิต ก็บอกว่าเป็นคนอย่างคุณเจริญบอกว่าชีวิตก็คือคนหรือเจี๊ยบก็บอกว่าชีวิตคือธาตุ แล้วก็ชีวิตคือความไหลเรื่อย ทีนี้ ก็อยากจะลองถาม อีกสักนิดนะคะว่าแล้วชีวิตเนี่ยถ้ามีใครถามว่าชีวิตนี่มีแก่นสารไหมจะตอบว่าไง
เทียบก่อนดีกว่า
ชีวิตนี้มีแก่นสารไหม
คิดว่า
นะมียังไง
มีแก่นสารก็คือ
แก่นสารของชีวิตอยู่ตรงไหน
แก่นสารของชีวิตคือ จุดมุ่งหมายในชีวิตว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องการที่จะทำอะไรให้กับชีวิตบ้าง
นั่นก็คือเราควรจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร
ค่ะ
เกิดมาทำอะไร ทีนี้อันนั้นก็เป็นความหมายของว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร ทีนี้ถ้าถามว่าชีวิตนี่มีแก่นสารไหม
มี
มียังไง
มีตรงที่เราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม
แก่นสารของชีวิตอยู่ตรงนั้น
ตรงที่เราได้ใช้ตัวเราเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทำนองอย่างนี้ครับ
ถ้าหากว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ไม่เฉพาะแต่กับตัวเองแต่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นผู้ที่เกี่ยวข้องหรือแก่สังคมก็จะบอกว่าชีวิตนี้มีแก่นสาร ทีนี้ในการที่ทำประโยชน์ให้แก่คนอื่นแล้วเนี่ย แล้วตัวเราเองล่ะ เราได้รับประโยชน์จากชีวิตนั้นด้วยหรือเปล่าจากการกระทำนั้นด้วยหรือเปล่าเคยคิดบ้างไหมคะ เราได้รับไหม
การที่เราทำประโยชน์ให้คนอื่นเราก็มีความสุขอยู่แล้วที่ได้ทำให้คนอื่น
แล้วก็ในความสุขนั้นน่ะมีความทุกข์เจือปนอยู่ด้วยหรือเปล่าเคยคิดบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้าง
บางครั้งก็ไม่น้อยเหมือนกัน
ทำไม ก็อย่างนี้จะเรียกว่ามันเป็นประโยชน์อย่างทั่วถึงอย่างแท้จริงได้ไหม
คงไม่อาจพูดอย่างนั้นได้ครบถ้วนเหมือนกัน
เพรา
เพราะว่าเรายังมีทุกข์อยู่จากการที่เราได้ทำ
ะผู้ที่กระทำนั้นน่ะ ยังไม่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงเพราะถ้าได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วคนอื่นก็เป็นสุขแล้วควรจะสุขด้วย แต่ทีนี้ทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่าชีวิตนี้เป็นแก่นสารแล้วก็อยู่ที่การได้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นอันนี้ก็ถูกแต่ก็ถูกครึ่งหนึ่ง ยังไม่ถูกทั้งหมดใช่ไหมคะถ้าจะให้ว่า ชีวิตนี้มีแก่นสารจริง แก่นสารนั้นควรจะอยู่ที่ตรงไหน
นึกไม่ออกครับ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจที่มีการกระทำอันถูกต้อง คือการกระทำอันถูกต้องก็หมายความว่าเป็นการกระทำที่ทำแล้วไม่ทำให้ผู้กระทำมีใจที่เป็นทุกข์ ผู้กระทำก็มีใจอย่างที่บอกว่าเป็นสุขเนี่ยก็เป็นสุขด้วยความพอใจด้วยความชื่นบานในการกระทำของเรา แล้วก็ไม่ว่าการกระทำนั้นผลมันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่แต่ว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่มุ่งเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่น และใจของผู้นั้นก็สบายก็เรียกว่าเข้าถึงแก่นสารที่แท้จริงของชีวิตก็คือแก่นสารในทางธรรมนั่นเองแต่ถ้าหากว่าบางคนบอกว่าโอ้ชีวิตนี้ก็มีแก่นสารแล้วก็มองดูความมีแก่นสารของชีวิตด้วยตาเนื้อ ก็จะไปมุ่งเอาที่ความสุขที่เราได้รับในทางด้านวัตถุ เรามีสิ่งบำรุงบำเรอพร้อมก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นความสุขแล้ว ฉะนั้นที่เข้าใจว่าชีวิตคือแก่นสารอยู่ที่การกระทำที่ถูกต้องอันนี้ก็ดี แต่อีกอันหนึ่งก็อย่าลืมว่าคำตอบในคราวที่แล้วที่เราพูดว่าชีวิตนี้คือธาตุ ถ้าเรามองความหมายว่าชีวิตนี้คือธาตุ ชีวิตนี้จะมีแก่นสารไหม
มี
มียังไงเพราะถ้าเป็นธาตุแล้วผลที่สุด ทุกอย่างที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยใช่ไหมคะที่ว่าเป็นรูปเป็นกายเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยผลที่สุดมันก็เป็นไง
มันก็ตายเน่า
มันก็สลายไปตามธรรมชาติเรียกมันสลายโดยกลับไปสู่ธรรมชาติธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มันก็กลับไปสู่ธรรมชาติหมด อากาศธาตุมันก็หมดสภาพของมันไป วิญญาณธาตุมันก็ไปตามวิญญาณธาตุมันก็หมดสภาพของมันไปตามเรื่องเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเราจะมองในแง่ว่าชีวิตนี้คือธาตุ ก็จะมองเห็นว่าเพื่อจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงความจริงว่าใครก็ตามที่ยังยึดเอารูปร่าง ที่มองเห็นหน้าตาที่มองเห็นเนี่ยว่าเป็นอัตตาเป็นตัวฉันแล้วก็ ยึดมั่นถือมั่นทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงจะเอาทุกอย่างให้ได้อย่างตัวฉันเพราะคิดว่าตัวฉันนี้เป็นแก่นสารเป็นจริงเป็นจังอันนี้ก็ไม่ถูก ไม่ใช่เพราะว่าจะยิ่งทำให้ชีวิตนั้นน่ะเต็มไปด้วยความทุกข์คือจิตใจนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าเรามองเห็นลงไปให้ลึกซึ้งแล้วเราก็จริงๆแล้วชีวิตนี้มีแก่นสารหรือไม่
ดูเหมือนว่าจะไม่มี ขนาดนี้
ไม่มีแก่นสาร
นะฮะ
ไม่มีแก่นสารเมื่อเรามองด้วยตาใน
ครับ
แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอะไรเลยมันก็ยังมีอยู่คือมันมีอยู่ที่การกระทำที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าชีวิตนี้ เกิดมาทำไม เราพูดกันมาถึงจุดนี้แล้วก็เกิดจะไม่มีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เกิดจะไม่มี
ก็ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม
เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราเกิดมาทำไม ในขณะที่คนไม่น้อยเลยถ้าถามว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมเขาอาจจะตอบกันตั้งหลายอย่างว่าเกิดมาทำไม เช่น นักกินก็ต้องบอกชีวิตนี้เกิดมาเพื่อกิน ใช่ไหมคะ
ครับ
นักดื่ม ชีวิตนี้ก็เกิดมาเพื่อดื่มเช้าหาเย็นเฮ หรือยังอีกตั้งหลายหลายอย่างชีวิตนี้เพื่ออะไร ชีวิตนี้เกิดมาทำไม หรือบางคน ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นยอดปรารถนาของคน หนุ่มคนสาวในปัจจุบันนี้อย่างหนึ่งก็คือ ปริญญา เพราะฉะนั้นชีวิตนี้เกิดมาทำไมเกิดเพื่อเรียนเอาปริญญาต้องให้ได้ปริญญาถ้าไม่ได้ปริญญาชีวิตนี้มันไม่มีความหมาย จริงหรือเปล่า
แต่สังคมยุคนี้คนส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนั้นนะครับไม่มีปริญญาก็ หางานทำลำบากหรือมีปริญญายังหางานทำลำบากเหมือนกัน
แล้วก็ การที่คนเราจะอดตาย หรือไม่อดตายที่ว่าอดตายเพราะเหตุว่าไม่มีงานทำเนี่ยมันเพราะปริญญาหรือเพราะอะไรอย่างอื่น เพราะมีปริญญาหรือเพราะไม่มีปริญญาเราจะเห็นคนที่รับความสำเร็จในชีวิต ในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่คนมีปริญญากันทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วปริญญาเป็นแต่เพียงส่วนประกอบอย่างหนึ่ง และปริญญานี้จะมีความหมายต่อชีวิตก็ต่อเมื่อเรารู้จักที่จะนำปริญญานี้มาใช้อย่างไร แต่ถ้าสมมุติว่าปริญญานี้ก็คือศักดิ์ศรีที่ได้รับมาแล้วเพราะมีใบปริญญาบัตรประกอบอยู่แล้วจะไปที่ไหนก็จะอธิบายคนด้วยปริญญาบัตร อย่างไรเสียปริญญานั้นก็ไม่มีความหมายเพราะมันทำให้เกิดการกระทำขึ้นมาไม่ได้ จนเรานำเอาความรู้ที่เราได้รับมาจนกระทั่งได้รับปริญญานั้นน่ะมาทำให้มันเกิดเป็นการกระทำ เพราะในระหว่างที่เราเรียนศึกษาเนี่ยแน่นอนทีเดียวสติปัญญาต้องเพิ่มพูนขึ้นประสบการณ์ต้องเพิ่มพูนขึ้น นั่นแหละคือตัวปริญญาที่แท้จริง แต่ถ้าจะว่าไปแล้วความเป็นบัณฑิตที่แท้จริงเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าอยู่อย่างบัณฑิต ใช่ไหมคะ อยู่อย่างบัณฑิตแล้วก็ทำอย่างบัณฑิตดำรงชีวิตอย่างบัณฑิตนั่นแหละบัณฑิตที่แท้จริงไอ้ปริญญาบัตรเป็นแต่เพียงส่วนประกอบถ้าเป็นบัณฑิตที่แท้จริงเมื่อไหร่ก็ต้องรู้แล้วว่าเกิดมาทำไม เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะบอกว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อเรียนเพื่อเอาปริญญาเอาปริญญาทำไมก็เพื่อจะได้มีเกียรติ เป็นคนมีเกียรติ เนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราคิดไปท่านผู้ชมที่ กำลังฟังเราพูดเนี่ยก็คงจะมองเห็นแล้วก็บางทีหลายท่านอาจจะใคร่ครวญว่าแท้ที่จริงเกียรติของคนอยู่ที่ไหน เกียรติของคนอยู่ที่ไหนเคยคิดไหมคะ
อยู่ที่ ได้รับความสำเร็จในชีวิตไหมครับ
เกียรติของคนอยู่ที่ได้รับความสำเร็จในชีวิต แม้จะต้องตีความหมายอีก
อยู่ที่การวางตัวมากกว่าค่ะ
อยู่ที่การวางตัว การวางตัวยังไงเอาลองขยายความหน่อยสิคะ
อยู่ที่การเราทำตัวเราพฤติกรรมของเราเอง ทำตัวให้คนเขานับถือเรามากแค่ไหน แล้วถ้าเขานับถือมากเขาก็ให้เกียรติเรามาก
ถ้าที่เขาจะนับถือเขาก็นับถือที่การกระทำใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้อยู่ที่การกระทำที่เราประพฤตินั่นก็คือเกียรติของคนก็อยู่ที่การกระทำที่ถูกต้องใช่ไหมถ้าจะพูดโดยสรุปเกียรติของคนอยู่ที่การกระทำที่ถูกต้อง ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไร จะเกิดจากตระกูลอย่างไหนขนาดไหนจะมีปริญญาหรือไม่ อันที่จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนประกอบแต่ที่สำคัญที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือการกระทำที่ถูกต้อง และเมื่อเราพูดถึงการกระทำที่ถูกต้องเราก็ต้องไม่ลืมที่จะขยายความว่าการกระทำที่ถูกต้องที่เรากำลังพูดกันนี้หมายถึงอะไรคะ การกระทำที่ถูกต้องที่เรากำลังพูดกันนี้หมายถึงอะไร
ก็ประพฤติตัวเป็นคนดีอะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs> ก็ถูกการประพฤติตัวเป็นคนดีก็ถูก
ทำความดี
ฮะ
ไม่ทำความชั่ว
ก็อย่าลืมจะต้องย้อนถามอีกว่าทำความดีแล้วเป็นทุกข์ไหม ยังทุกข์อยู่หรือเปล่า
ต้องไม่ให้ทุกข์สิครับ
ต้องมาให้ทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำที่ถูกต้องก็คือการกระทำที่เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตัวผู้กระทำด้วย เราจะต้องพยายามที่จะขยายความ ให้สู่ความหมายอันนี้เสมอเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะการกระทำที่ถูกต้องคือทำแล้วต้องไม่เป็นทุกข์ถ้าทำแล้วเป็นทุกข์แล้วก็ถึงแม้จะเป็นคนดีเพียงใดก็ตาม ก็ยังน่าสงสารอยู่นั้นและยิ่งน่าสงสารมากด้วยเพราะอะไรลงทุนลงแรงทำความดีเหน็ดเหนื่อยสารพัดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาเป็นทุกข์ เขาเรียกว่าเหนื่อยหลายต่อ เจ็บก็เจ็บหลายต่อเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกัน
ถ้าอย่างนั้นอย่าทำดีกว่า
ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ <laughs> ถ้าเรามาตกลงกันว่าทำความดีแล้วทุกข์ก็อย่าทำความดีเลยแล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไรสังคมในขณะนี้เนี่ยถ้าเรียกว่าเราร้อนนะฮะอยู่แล้วมันก็จะร้อนยิ่งขึ้นในขณะนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีคนดีอยู่มากในสังคมเนี่ย แต่ เรามีแต่ซึ่งเป็นแต่ตัวโตๆก็คือว่าแต่ทำยังไงถึงจะให้คนดีของเราเนี่ยไม่เป็นทุกข์คือทำความดีแล้วไม่เป็นทุกข์ตรงจุดนี้ ถ้าเราหันมาศึกษาธรรมะแล้วก็สามารถนำพุทธธรรมเข้ามานำชีวิตมาอยู่ในชีวิตได้ก็จะสามารถทำความดีได้อย่างถูกต้องคือทำแล้วไม่เป็นทุกข์ ฉะนั้นเกิดมาทำไมก็เกิดมาเพื่อที่จะ ฝึกให้มีการกระทำที่ถูกต้อง เพื่อที่ว่าชีวิตนี้จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่คือสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรง นำมาบอกกล่าวเราแล้วก็ทรงปรารถนาเหลือเกินที่จะเห็นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยได้อยู่กันได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ฉะนั้นที่บอกว่าชีวิตเกิดมาทำไมแล้วก็เกิดมาเพื่ออะไรเราอาจจะพูดกันได้หลายอย่าง พูดกันได้มากๆเลยแต่เราก็ควรจะคิดให้ชัดๆว่าเราควรจะเกิดมาทำไมและชีวิตนี้มันจึงจะคุ้มค่าแก่การเกิดมา ถ้าหากว่าจะมีคนที่ยังอยากจะแย้งว่า ก็ถ้าหากว่าอย่างนั้นแล้วเราก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยสิไม่ต้องเรียนหนังสือไม่ต้องศึกษาไม่ต้องทำงาน ใช่เปล่า เห็นด้วยไหม
ครับ
คะ
ครับรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
รู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เห็นด้วยนะคะ
คือหมายความว่าถ้าคนส่วนหนึ่งก็คงต้องรู้สึกท้อครับ
ทำไมถึงท้อล่ะ
ท้อว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปทำซะเลยอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
เพื่อที่ว่าเมื่อไม่ทำซะเลยก็เลยไม่ต้องผิด
ครับจะได้ไม่ต้อง
อย่างที่ว่าผู้ที่ไม่ทำก็คือผู้ที่ไม่ผิด
ครับ
แล้วก็มีเกียรติไหมนะฮะยกย่องไหม ยกย่องไหมคนอย่างนั้น คนที่ไม่ทำอะไรซะเลยนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็
ก็บางคนทำดีทุกตายแล้ว ทำทุกอย่างเนี่ยแต่คนเขากลับมองเห็นมันตรงกันข้ามเนี่ย
นี่แหละเราต้องวนกลับมาอีกแล้วไหม ต้องวนกลับมาอีกแล้วไหม
ครับ
ต้องวนกลับมาเพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่อทำดีแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความดีนั้น ว่าความดีนั้นเป็นของฉัน ฉันเป็นคนทำ เพราะฉะนั้นผลที่เกิดจากความดีนั้นต้องเป็นของฉัน พอเผอิญมีใครมามือยาวยึดไอ้ความดีนั้นไปเท่านั้นเองฉันนี่แหมเป็นทุกข์ละเป็นทุกข์เพราะว่าผิดหวังเศร้าหมองเสียใจเพราะเขามาแย่งเอาความดีของฉันไป นี่ก็ไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องในทางธรรม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเกิดมาแล้วเราไม่ทำอะไรนะฮะ โลกนี้จะอยู่ได้อย่างไร เราจะมีกินมีอยู่มีใช้แล้วก็มีความผาสุกพอสบายๆกันได้อย่างไร ในทางธรรมเมื่อเราหันเข้าหามาในทางธรรมะไม่ได้หมายความว่าเรางอมืองอเท้าไม่ทำอะไรไม่ใช่อย่างนั้น ตรงกันข้ามเลย กลับจะต้องทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มฝีมือความสามารถให้ดีที่สุดอยู่เสมอ พร้อมๆกับที่ฝึก ใจของตน ทำเพื่อทำ คือทำเพื่องานทำงานเพื่องานทำความดีเพื่อความดีอันนี้แหละจึงจะเป็นการกระทำที่ถูกต้องที่แท้จริง ฉะนั้นเกิดมาทำไม เกิดมาทำไม
เกิดมากระทำสิ่งที่ถูกต้องครับ
ค่ะเกิดมาเพื่อ ฝึก กระทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็กระทำสิ่งนั้นให้ได้ ให้มีการกระทำที่ถูกต้องและทีนี้ล่ะเราจะต้องแย่งกันไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องแย่งต่างคนต่างก็ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็ไม่ต้องมีการแย่งกันเลยพอไม่แย่งเท่านั้นนะชีวิตมันจะมีความหมาย อย่างที่ท่านกล่าวว่าโลกพระศรีอานเคยได้ยินใช่ไหมโลกพระศรีอานทำไมคนถึงอยากให้ถึงโลกพระศรีอานเพราะอะไร
โลก
ไม่ต้องแย่งครับ
ไม่มีความทุกข์
ทำไมถึงไม่มีความทุกข์ จำได้ไหมฮะที่ได้ยินท่านทั้งหลายเล่ากันมา
ก็เป็นโลกที่คนทุกคนจะมีจิตใจที่ดีพร้อม
เมตตากรุณาซึ่งกันและกันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละที่เราบอกว่าอุ้ยเมื่อไหร่จะถึงโลกพระศรีอานเพราะเราหวังจะเห็นว่าเวลานั้นเนี่ยคนจะไม่เบียดเบียนกัน ก็เท่ากับว่า แปลความหมายก็เท่ากับเวลานี้แหมคนเบียดเบียนกันมาก เพราะเราไม่รู้จักที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่าที่ควร ก็ยังมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกแต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะมีความสุขเย็นมากยิ่งขึ้นฉะนั้นโลกพระศรีอานจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรก็เพราะเมื่อคนรู้จัก การกระทำที่ถูกต้อง อย่างเรานั่งอยู่ด้วยกัน4คนเนี่ยนะคะถ้าเราฝึกกระทำสิ่งที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นอยู่เสมอทุกขณะเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็เชื่อว่าเราทุกคนจะไม่มีความทุกข์ใครถนัดทางไหนต่างก็ทำในสิ่งที่ตนถนัดให้เต็มฝีมือความสามารถทุกคนต่างก็ทำแล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก ไม่มีการเบียดเบียนกันก็มีแต่ความสุขสงบเย็นแล้วก็ครอบครัวอีก ต่อไปเนี่ยจาก1ครอบครัวเป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8เนี่ยก็ทำในลักษณะเดียวกันเนี่ยโลกพระศรีอานเกิดขึ้นแล้วในสังคมนั้นถ้าสังคมนั้นมีการกระทำเช่นนี้แผ่กว้างไปอีก โลกพระศรีอานก็เกิดขึ้นแล้วในชาติบ้านเมืองถ้าชาติบ้านเมืองอื่นๆทำเหมือนกันอีกโลกพระศรีอานก็เกิดขึ้นแล้วในโลก ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นโลกพระศรีอานเนี่ย เจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุท่านบอกว่าอยู่ที่ปลายจมูกนี่เอง เห็นไหมฮะ
ปลายจมูกของเรานี่เลยครับ
ปลายจมูกเรามองเห็นไหมฮะเนี่ย
อ๋อ
เราบอกโอ้ยอยู่แค่ปลายจมูกเนี่ย
เห็นไล
มองไม่เห็นไหมครับ
แต่ว่า ลองมองดูสิฮะ
เห็นไลๆอะแต่ไปไม่ถึงนาที
ก็นั่นน่ะสิเนี่ยเราถึงเพราะอะไรท่านถึงเปรียบว่าอยู่แค่ปลายจมูกเพราะคนทั้งหลายเนี่ยปลายจมูกอยู่ชิดตัวเนี่ยแต่ไม่ค่อยมองเห็นเลยมักจะมองข้ามโน่นกระโดดไปเห็นโน่นเห็นนี่สารพัดไกลจนถึงไหนๆก็เห็นแต่อยู่แค่ปลายจมูกเนี่ยไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราก็เลยเบียดเบียนกันต่อไปเพราะเรามองข้ามสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเนี่ยออกไปเสียเราก็เลยมองไม่เห็น ฉะนั้นลองสรุปสิคะว่าชีวิตเกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อกระทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์อยู่ร่วมกันได้ด้วยความผาสุก แล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราจะขาดโน่นขาดนี่เพราะว่าเมื่อใจมันรู้สึกว่า เต็ม มันก็ไม่มีอะไรขาด ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางครั้งมันจะขาดไปตามเหตุปัจจัยแต่ใจก็ไม่รู้สึกว่ามันขาด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เราน่าจะใคร่ครวญอยู่บ่อยๆว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมแล้วก็เกิดมาเพื่ออะไร ทั้งที่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะใฝ่หาเสมอว่าไอ้สิ่งที่เป็นยอดปรารถนาของมนุษย์เนี่ยที่เราพูดกันอยู่เนี่ยคืออะไรคะ
ความสุข
ความสุข เพราะฉะนั้นคราวหน้าเราจะพูดกันว่าไอ้ความสุขที่เรียกว่าความสุขเนี่ยมันคืออะไร และไอ้ความสุขที่เรา ใฝ่ไขว่คว้าหาเนี่ยมันคืออะไร และเราจะได้มันจริงหรือเปล่า แล้วก็มันอยู่ที่ไหน สำหรับวันนี้ก็ขอให้ธรรมสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มันหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแปลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ใน อุทิศทั่วทั้งปัตตภี